สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ อยู่กับผม Robusta ศิลปินตัวน้อยในมุมมืด เนื่องด้วยผมเนี่ยเรียนศึกษาด้านงานออกแบบ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่อง หลักการใช้สีในงานออกแบบนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปรู้จักกับวงล้อของสี วงล้อของสีเนี่ยก็จะมีสีหลักอยู่ 3 สี นั่นก็คือ สีแดง เหลือง และก็น้ำเงิน นอกจากสีหลักเนี่ยก็ยังมีสีรองนะครับ สีรองเนี่ยก็คือเกิดจากการเอาสีหลักทั้ง3เนี่ยผสมกัน มีสีเขียว สีม่วง และก็สีส้ม สีเขียวเกิดจากอะไร สีเขียวเกิดจากสีเหลืองผสมสีน้ำเงิน สีม่วงเกิดจากสีน้ำเงินผสมสีแดง ส่วนสีส้มก็เกิดจากสีเหลืองผสมสีแดงนั่นเอง นอกจากสีรองแล้วเนี่ยมันยังมีสีที่ ผสมสีรองกับสีหลักด้วยนะ ก็คือย่อยลงไปอีกอ่ะเขาเรียกว่าสีตติยภูมิ ก็ได้แก่เขียวเหลือง ส้มเหลือง ส้มแดง ม่วงแดง ม่วงน้ำเงิน แล้วก็เขียวน้ำเงินนั่นเอง จากสีทั้งหมดที่ผมพูดถึงเนี่ยผมไม่พูดถึงขาวเทาดำเลย รู้ไหมทำไม เพราะสีขาวกับสีดำเนี่ย หรือว่าสีขาวที่ผสมสีดำแล้วกลายเป็นสีเทาเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในวรรณสีครับ มันไม่ได้จัดอยู่ในวรรณสี แต่ว่าผมขอนับมันเป็นแสงและเงาก็แล้วกันนะครับ ก็คือขาวก็ช่วยเพิ่มให้สีสว่างขึ้นใช่ไหม ดำก็ทำให้สีมืดลง ต่อไปหลักการใช้สีในงานออกแบบเรารู้จักกับสีเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องรู้หลักการใช้มัน ว่าจะใช้มันในอัตราส่วนเท่าไหร่ หรือว่าจะใช้มัน ยังไงดี เลือกหยิบสีไหนมาใช้ดีนะครับ ซึ่งหลักการมันมีเยอะมาก แต่ว่าวันนี้ผมจะยกตัวอย่างมาสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ หลักการแรกก็คือการใช้สีใกล้เคียง อาจจะเป็น 3 หรือ 4 สีก็ได้ หรือ 5 สีก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆกันอ่ะ ในวงล้อสีอ่ะ ลองหยิบมาใช้ดู แล้วมันก็ภาพมันจะเป็นไปในโทนเดียวกันนะครับ ต่อไปหลักการใช้สีแบบที่2ก็คือสีคู่ตรงข้าม เป็นสีที่ในวงล้อสีเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลย ลองหยิบมาใช้กันได้สีคู่ตรงข้าม แต่ว่าหลักการใช้ของมันก็คือต้องให้สีหนึ่งสีใดสีหนึ่งเนี่ยโดดเด่นเหมือนประมาณว่าใช้สีหนึ่งสัก 80% อีกสีหนึ่งอาจจะใช้สัก 20% เพื่อดึงความโดดเด่นให้ภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปอันที่3เนี่ยก็คือสีคู่ตรงข้าม แต่ว่าเยื้องมานิดหนึ่ง ก็คือเหมือนกับสีคู่ตรงข้ามนั่นแหละ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเยื้องไปใช้สีที่อยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะฮะ ก็ลองไปใช้ดู อย่างที่4ก็คือสีเคียงคู่ตรงข้าม มันก็คือสีตรงข้ามกันนั่นแหละนะฮะ แต่ว่ามันจับเป็นคู่ๆไง มันตรงข้ามกันแต่ว่ามันอยู่เป็นคู่ ก็คือสีเคียงคู่ตรงข้ามนั่นเอง ต่อไปอย่างที่5 สีทั้ง3มันจะตั้งเป็นสามเหลี่ยมนะ อาจจะเป็นแดงเหลืองน้ำเงินก็ได้ ในวงล้อสีก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ตลอด ไม่มีสีไหนติดกันเลยอ่ะ การใช้3สีแบบนี้เนี่ยก็คือการชูสีหนึ่งให้โดดเด่น สมมุติแดงเหลืองน้ำเงินเลยนะ เป็นสีหลัก3สีที่อยู่เป็นสามเหลี่ยมนะ เราก็อาจจะ ดึงสีเหลืองขึ้นมาให้เด่นขึ้นมาสีหนึ่งแล้วก็สีแดงกับน้ำเงินก็เป็นแบบส่วนประกอบของมันก็ได้เหมือนกันนะครับภาพที่ออกมาก็จะโดดเด่นจริงๆเรื่องสีเนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะทั้งเรื่องความหมายของสีโทนสีโทนร้อนโทนเย็นหรือว่าระบบสีพวก CMYK RGB อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่ครับกับผม Robusta ศิลปินตัวน้อยในมุมมืดสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ